เจ้ เจ้สวัสดีแม่อ้อมนะสวัสดีสงกรานต์ดิ เจ๊ปังเป็นเด็กฉลาดเจ๊ปังเป็นเด็กเก่งเจ๊ปังเป็นเด็กน่ารัก เก่ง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 อาแม่อ้อมสวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ สวัสดีแม่อ้อมยัง สวัสดีแม่อ้อมอ่ะอ่ะเอาร้องเพลงใหม่เอาแรปใหม่เจ๊ปังเป็นเด็กฉลาดเจ๊ปังเป็นเด็กเก่งเจ๊ปังเป็นเด็กน่ารัก เก่งเก่งเก่งโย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  <laughs> แม่อ้อมดูลูกแม่อ้อมนะมันชอบมันชอบกระดิกหางเป็นจังหวะ ชอบฟังเพลงอ่ะเอาใหม่ อ่ะอ่ะ เจ๊ปังเป็นเด็กฉลาดเจ๊ปังเป็นเด็กเก่งดูพุงดิเนี่ยพุงเนี่ยพุงอย่างกับแมวท้องเนี่ยอ้วนเนี่ยอ้วนขึ้นทุกวันเลยเนี่ย แล้วก็ขอกินแต่นมขอกินแต่นมให้กินก็ไม่ค่อยกิน เลือกกิน กินแต่นมร้อนๆเอาแม่เผาเจ้ซะละ ก็จริงอ่ะ ขอกินนมอ่ะถ้าแม่อยู่บ้านแม่งทั้งวันอ่ะ กลางคืนก็กวนอยู่นั่นแหละแต่พอให้กินก็ไม่ค่อยกินกินแต่นมร้อนๆนมขวดนมไม่ล้างก็ไม่กิน ลวกให้ก็ไม่กินดูพุงสิน่ะนี่เนี่ยอ่ะ อ่ะเอาใหม่เจ๊ปังเป็นเด็กเก่งอ่ะเจ๊เจ๊จังหวะจังหวะ เจ๊ปังเป็นเด็กฉลาดเจ๊ปังเป็นเด็กน่ารัก เก่งเก่งเก่ง เจ๊ปังสวยไหม แม่เจ๊กำลัง ทำความสะอาดพุงเนี่ยเนี่ยดูพุงเจ๊สิเนี่ยเนี่ยพุงเนี่ยไม่ได้หิวเลยนะดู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 พุงดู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 พุงอันนี้คือพุงเจ๊เจ๊ปังไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่เพราะเจ๊ไม่ค่อยได้อยู่บ้านให้แม่ถ่าย ชอบออกนอกบ้าน เจ๊กำลังอารมณ์ดีใครอย่ามากวนเจ๊นะเจ๊กำลังจะจะเตรียมตัวนอนแล้ว นอนแม่งทั้งวันเลยวันนี้ฝนตก อืมอืม